ณเดชน์ญาญ่า ดินเนอร์หวาน ช็อตมุ้งมิ้งน่ารัก ยังคงคอนเซปต์เสื้อคู่ หลังจากเพิ่งกลับจากทริปทะเลสุดหวาน ก็มีภาพหวานณเดชน์ญาญ่าที่เพิ่งควงคู่กันไปดินเนอร์กัน พร้อมกับคู่เพื่อน มีความน่ารักมุ้งมิ้งกันอีกแล้วล่ะค่ะ หวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้วสำหรับคู่รัก ny ณเดชน์ คุกิมิยะ กับนางเอกสาวหวานใจ yaya urassaya อย่างทริปล่าสุดที่ณเดชน์ไปเที่ยวกับญาญ่าที่ทะเลภูเก็ต แถมยังเห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของณเดชน์ที่เข้ากับเพื่อนญาญ่าได้ดีมาก และมาสาดความหวานกันต่อกับภาพล่าสุดของณเดชน์ญาญ่าควงกันไปดินเนอร์ และถึงแม้ว่าจะไม่ได้ไปกันแค่สองต่อสอง เพราะมีคู่ของเพื่อนญาญ่าไปด้วยนั้น แต่ก็มีโมเมนต์หวานๆให้เห็นอยู่ ซึ่งสาวญาญ่าเองก็ได้โพสต์รูปลงสตอรี่ ไอ จี ด้วยว่านั่งกันเป็นคู่ๆ ญาญ่าจับมือณเดชน์ด้วย และสำหรับรูปที่หนุ่มณเดชน์โพสต์ลงสตอรี่ก็หวานหวานไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นภาพที่ณเดชน์ซบลงตรงที่ไหล่ของญาญ่ามีความมุ้งมิ้งน่ารักเป็นที่สุด ณเดชน์ก็คือณเดชน์จริงๆ แถมงานนี้ค่ำคืนแสนหวานก็ยังไม่หลุดคอนเซปต์ความใส่เสื้อคู่ของณเดชน์ญาญ่าที่มาเป็นธีมสีเดียวกันอีกแล้ว ละเอียดอ่อนใส่ใจกันสุดๆเลยล่ะค่ะ ไม่บอกก็รู้ว่าญาญ่าเลือกให้แน่นอน